สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เนาะจ้าวันที่ แปดมกราเนาะพี่น้องเนาะ สิมาถ่ายพันธุ์ข้าวให้พี่น้องเบิ่งเด้อวันนี้ แปดมกราสองห้าหกหกเด้อพี่น้อง ก็เหลือประมาณซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเหลือประมาณซ้ำนี้ก็ประมาณจัก สี่สิบสามสิบสี่สิบกระสอบ พี่น้องท่านใดที่ อันสั่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อให้เบิ่งเม็ดข้าว พี่น้องท่านใดที่สั่งไว้ ที่จองไว้ก็โทรมาเด้อพี่น้องเหลือบ่หลายจ้าหมดแล้วเบิดเลยเด้ออยู่ในรถอีตุกนี่พี่น้องเบิ่ง อืมนี่ให้เบิ่งเหลือบ่หลายจ้า เบิดเครื่องรถอีตุกนี่ล่ะแม่ใหญ่เก่งเหลือซ้ำนี่เด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่อัน สนอกสนใจข้าวหอมขาววิสุทธิ์เด้อพี่น้องนี่กะกะสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ให้เบิ่ง กะสิอยู่ประมาณนี้ นี่ ผู้ใดอยากได้หน่อยได้หลายก็ขายให้เบิดสุคนล่ะพี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ดพันธุ์ ผู้ใดที่สนอกสนใจที่ตามหาข้าวที่มันบ่ล่มเด้อ ข้าวบ่ล่มต้นก็ประมาณเคียงเอิกประมาณร้อย สามสิบ เส้นเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ อันไม่ใช่เก่งก็เรียกประมาณซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเด้อเฝ้าเฝ้าโทรมาเด้อ อย่ามันเบิดก่อนสาบ่ได้เด้ ทายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งว่ามันเหลือหลายเหลือหน่อยก็ประมาณนี้ล่ะจ้า นี่ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิได้อันเอา ไปส่งเคอรี่ให้พ่อแม่พี่น้อง ที่เพิ่นสั่งมาก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต่อไปนี่ก็เริ่มหายากแล้วมันเหลือบ่หลาย ฝาก เอฟ ซี ไว้เด้อจ้า ว่ามันเหลือซ้ำนี่ล่ะเหลือบ่หลายเบิดแล้วเบิดเลย ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่โทรถามแม่ใหญ่เก่งเลี้ยงพันธุ์ข้าวพันธุ์ข้าวชนิดอื่น ก็มีเนาะ แต่นี่ล่ะปีนี้ก็มีแค่ข้าวหอมขาววิสุทธิ์นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะนี่ นอกนั้นก็อยู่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 ในกระสอบพุ่นอยู่ในกระสอบนี่ล่ะเหลือซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้าเหลือบ่หลายดอก โทรมา